We are the new wave, we here for a new day.
เดี๋ยวเรามาดูครับผม
I'm peeling the
นี่ John Cooper Works สองคัน เราต้องหมุนหมุนหมุนเสร็จนะครับ
all the new hate, but love from your
Before it's said and done, but she'll remember this. This. Feel the emotions as it's reminisced. Tensions lift, yeah, she knows it.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เก้า ที เอส นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Ts Motor Sport ครับ เป็นศูนย์ H-Drive Thailand นะครับ วันนี้พิเศษครับผม นี่ครับ มี Mini John Cooper Works นะครับ มาทำการติดตั้งโช้ค H-Drive นะครับ เป็นตัว Euro Spec นะครับ ส่วนคันนี้ครับ เมื่อคันคลิปที่แล้วนะครับ ผมมาทำการปรับเซต จะเป็นยังไงนะครับ ตามผมมาครับ ผม
We fly with the birds, but the rest of them ducks. We all know that you lie, but I guess you can front.
I keep going, we open, deep oceans.
อย่างที่ผมกล่าวไว้คลิปข้างต้นนะครับ หรือคลิปที่แล้วนั่นแหละ ถ้าใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะครับผมอ่าโช้คเดิมเนี่ยของเจ้า Mini John Cooper Works GP3 เนี่ยมันเหมาะกับการวิ่งบน track มากกว่านะครับผมอ่าลูกค้าก็เลยมาตัดสินใจซื้อโช้ค H-Drive นะครับ Euro Spec นั่นเองนี่ครับนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าโช้ค Euro Suspension นะครับผมจะเห็นได้ว่าขดสปริงเนี่ยหนาแน่นนะครับ แล้วก็มีแกนนะครับผมแกนเนี่ยก็เรียกได้ว่าใหญ่ใหญ่เอาเรื่องครับผม แล้วก็นี่ครับผมตัวปรับระดับ สามสิบ ระดับนะครับ ปรับตรงหัวนะครับผมแต่ละกิกนะครับ ลูกค้ารู้สึกแน่นอนครับหนึ่งกิกสองกิกนะครับ ปรับได้ยัน สามสิบ ระดับ อยากจะปรับให้มันนุ่มหนึบก็หมุนเข้าไปครับผมอยากจะปรับให้มันมีความสบายนิดนึงก็นี่ครับผมปรับกลับนี่เองครับผมโอเค เราก็มาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ นี่คือตัวสไลด์กระบอกสไลด์กระบอกไม่ได้สไลด์อย่างนี้นะครับผมอ่าเราต้องหมุนก่อนครับ นี่หมุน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 เสร็จแล้วก็ล็อกครับ การสไลด์กระบอกเนี่ยไม่มีผลเสียต่อ feeling รถนะครับตัวสไลด์กระบอกเนี่ยคือการปรับสูงต่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าลูกค้าตอบโจทย์ดีกว่า เรามาดูในส่วนของใบ warranty ครับผมใบ warranty นะครับในการแตกรั่วซึมครับรับประกัน สอง ปีนะครับ ลูกค้าอย่าลืมส่งกลับมาทาง ที เอส ด้วยนะครับผม คันนี้เดี๋ยวเราให้ช่างทำการติดตั้งกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งครับผม ตามมาเลยครับ มินิคันนี้นะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้งโช้ค H-Drive ไป ตอนนี้ก็เข้ามาทำการปรับเซตความสูงนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยความสูง ห้าสิบหก นะครับ หลังจากใช้ไปสักพักใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ติดปัญหาเรื่องนึงครับผมในการขึ้นลงจอดลานห้างนะครับผม ห้างแต่ละห้างเนี่ยมีความสูงที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็มาทำการปรับเซตนะครับ ทางเราก็กำลังปรับเซตความสูงขึ้นอีกเซนครึ่งนะครับผม เอาขึ้นอีกเซนครึ่งนะครับ จากเดิม ห้าสิบหก นะครับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นลงห้างหรือทางที่มีความสูงหลังเต่าเนี่ยนะครับผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้กำลังปรับเซตอยู่ครับผม การสไลด์กระบอกเนี่ย การปรับเซตความสูงเราเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ นี่คือข้อดีของโช้ค H-Drive เรานะครับ ในการปรับเซตหรือว่าปรับความสูงความต่ำนะครับ อ่า นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ของลูกค้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูสองคันนี้ตอนติดตั้งเสร็จกันดีกว่าครับผม โดยปกติแล้วนะครับ หลาย ๆ ที่เนี่ยไม่มีเสากันล้อตกนะครับผม และอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวคาลิปเปอร์ และก็ตัวล้อนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ อาจจะเป็นรอยนะครับผม แต่ถ้ามีตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสะดวกสบายครับ ล้อของท่านเนี่ยไม่เป็นรอย และตัวคาลิปเปอร์ไม่เป็นรอยครับผม ที่เราปอนล้อนะครับ เพื่อความชัวร์ความแน่นอนของน็อตทุกตัวที่ความแน่นเท่ากันครับผมก่อนส่งลูกค้านะครับ
I don't need the attention.
หลังจาก Mini John Cooper Works นะครับทั้งสองคันติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูครับผม โอ้ว้าว นี่ครับผม Mini John Cooper Works สองคันมาอยู่ที่ Ts Motorsport เรานะครับ มันพิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ item rare นะครับ สามพัน คันนะครับ สอง คันอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่นี่ครับผม Ts Motorsport ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆทั้ง สอง คันนี้นะครับอ่าสองคันนี้พิเศษมากเลยนะครับ แล้วก็มาจัด fitment นะครับโช้ค H-Drive Euro Spec นะครับผมทั้ง สอง คันเลยดู fitment นะครับผม ขออนุญาตเดินชมรอบๆครับ
Where you stay. We, we, we are the new wave.
ต้องบอกเลยว่า สอง คันนี้เนี่ยมีความสูงที่เท่ากันนะครับ ก็สไตล์มินิเนี่ยเขาก็ออกแบบมาแบบน่ารักน่ารักนะครับ ส่วนรถเนี่ยมีคำว่า จี พี มันก็พิเศษกว่าอ่าเราก็มาติดตั้งโช้ค H-Drive ทั้ง สอง คันเลย นี่เรียกได้ว่าพิเศษมากเลยครับ ความสูงทั้ง สอง คันนี้เท่ากันนะครับผมสำหรับใครหาโช้คดีๆนะครับ ปรับ สามสิบ ระดับ ออปชั่นล้นๆ อย่างโช้ค H-Drive นะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ และรับประกันนาน สอง ปีนะครับ ในส่วน Euro Spec และ S Spec นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวเจ้า Mini John Cooper Works จี พี สาม นะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาที่ลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ผมฝากติดตามด้วยแล้วกัน รับรองว่าคลิปนั้นคุณจะถูกใจแน่นอน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย
We are the new wave, we here for a new day. I'm peeling the top off the
สวยงามครับผม
like a toupee. I see all the new hate, but love from your blue face. Some love me like Cool J. I show up where you stay.